เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นกิจกรรมพลุนั่นเองนะครับผมนี่เลยครับซึ่งกิจกรรมพลุเนี่ยก็จะมีแจกพวก SSR นะครับผมเศษ SSR เศษ sr นะครับผมแล้วก็พวกคอฝึกฝนอะไรพวกนี้เนี่ยแจกค่อนข้างเยอะมากๆนะครับนี่ครับผมตัวละครตั๋วดงตั๋วดำนี่แจกหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของกิจกรรมวันนี้กันดีกว่านะครับผมก็จะเป็นตลอดฤดูร้อนนะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับก็คือจะมีแบบทั่วไปนะครับผมนี่ดีนะครับว่าผมดองพลังงานสีม่วงไว้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับตอนแรกเนี่ยกะว่าจะใช้หมดเลยนะครับแต่คิดไปคิดมาลองเก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่อกิจกรรมใหม่จะเข้ามาแล้วก็เข้ามาจริงๆนะ <laughs> ก็หวานหมูเลยนะครับอย่างนี้นะเห็นไหมผมเคลียร์หมดเลยนะทั้งทั่วไปนะทั่วไปเนี่ย drop หลักก็จะมีพัดนะครับผมแล้วก็ตั๋วไว้ลงบอสนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นไฟเย็นนะครับไฟเย็นเนี่ยเอาไปใช้สุ่มแลกของได้นะครับแล้วก็พัดเนี่ยจะเอาไว้ใช้ซื้อของนะครับผมแล้วก็จะมีแบบยากนะครับแบบยากเนี่ยเขาก็จะแจกพวกเศษตัวละครด้วยนะครับอย่างอันนี้เนี่ยเห็นไหมได้ด็อกเตอร์จีนัทนะครับอันนี้เป็นคมบุนะครับผมอันนี้เป็นหน้ากากหวานนะครับเนี่ยมันก็จะมีนับเวลานะครับถึงวันที่เดี๋ยวผมดูนะครับกติกานะครับผมถึงวันที่สิบหกนะครับผมวันที่หกถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นตลาดเย็นนะครับผมเป็นบทที่หนึ่งนะครับแล้วก็บทที่สองคืออะไรครับผมนี่ตอนนี้เนี่ยมันมีบทที่หนึ่งอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมบทที่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยววันที่แปดเนี่ยมันจะเป็นบทที่สองมาเพิ่มให้อีกนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็รอดูเลยนะครับผมโดยทุกบทเนี่ยจะมีสองระดับเหมือนกันนะครับอย่างบทที่หนึ่งเนี่ยที่วันนี้นะครับที่กิจกรรมใหม่เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็จะมีทั้งแบบทั่วไปและแบบยากนะครับแล้วก็บทที่สองที่จะเข้ามาก็จะมีทั่วไปกับยากเหมือนกันนะครับผมเนี่ยนะครับโดยแต่ละอันนะครับผมของที่ได้ก็จะแตกต่างกันออกไปอ่ะเดี๋ยวผมลองลงให้ดูอันหนึ่งเลยละกันอันที่ผมผ่านไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยลงซ้ำได้นะครับผมแต่ว่ามันก็อยู่ที่ limit นะถ้าแบบยากเนี่ยมันจะลงซ้ำได้แค่วันละสองรอบนะครับแต่ถ้าแบบทั่วไปเนี่ยจะลงได้ไม่จำกัดนะครับเราก็ลงเอาพวกเนี่ยครับพวกพัดพวกตั๋วท้าสู้นะครับผมแล้วก็ไฟเย็นได้นะเดี๋ยวผมลงแบบยากให้ดูทีหนึ่งแล้วกันนะครับนี่อันนี้ที่ผมผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมลงให้ดูนะนี่เลยครับประมาณนี้ครับผมเนี่ยเราก็ลงเหมือนลงด่านปกติทั่วไปธรรมดาเลยนะครับตอนนี้เนี่ยทีมผมก็ยังจัดความเร็วได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับยังมั่วๆอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งเอาโบลอสกับคิงเนี่ยเข้ามาใหม่นะครับความเร็วก็เลยยังจัดไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยจะปรับอีกทีนึงนะครับผมตอนนี้นี่ก็ใช้ใช้ไปก่อนนะครับเน้นแค่ค่าพลังอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมอะตอมิกยังไม่ได้ใช้ ulti เลยนะฮะ <laughs> เนี่ยคิงผมว่าโอเคเลยนะตัวคิงเนี่ยมันช่วยใน turn แรกเนี่ยช่วยให้ทีมเราเนี่ยตีสบายขึ้นเยอะนะครับผมเอาจริงๆคือมันช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ช่วย heal ด้วยนะครับผมยิ่งทำให้โบลอสเราเนี่ยโอ้โหยืนได้นานขึ้นนะโบลอสผมนี่จากแบบบางๆตายไวๆก่อนเพื่อนเนี่ยยืนได้นานขึ้นเลยนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับก็จบแล้วนะครับผมอ่าดูของรางวัลเห็นไหมก็ได้ตั๋วท้าสู้มานะครับสิบเอ็ดใบนะครับผมไฟเย็นสองแล้วก็พัดสิบเอ็ดนะครับผม อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ บอสบ้างดีกว่าไอตั๋วท้าสู้เมื่อกี้เนี่ยเราก็จะเอามาลงตรงนี้นะครับผู้ฝึกฝนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปราชาทะเลลึกนะครับผมคลิกเข้าไปปุ๊บ เนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบง่ายกับแบบยากนะครับโดยแต่ละอันเนี่ย ก็จะได้รางวัลแตกต่างกันไปนะครับอย่างนี้เนี่ยได้ไฟเย็นสามสิบใช่ไหมครับแต่ถ้าแบบยากเนี่ยได้ไฟเย็นหนึ่งร้อยเลยนะครับแล้วไฟเย็นเนี่ยมันดียังไงนะครับผม นี่เลยครับไฟเย็นเนี่ยเราสามารถเอามาใช้สุ่มตรงนี้ได้นะผู้ขอพรตรงนี้นะครับเห็นไหม มันจะมีทั้ง ssr นะครับสุ่มกล่องสากล ssr นะครับ sr แล้วก็จะมีพวก สมุด skill อะไรพวกนี้นะครับดีมากๆนะครับช่วงที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้เป็นกล่อง ssr สามกล่องนะครับช่วงที่สองเป็นหีบเลือกวิจัยนะเป็นพวกคออะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตาระดับ A นะครับและช่วงที่สี่เนี่ยจะเป็นฐานปานีระดับที่สามเลยนะครับสีทองนะครับนี่โอ้โหแจกเยอะมากๆแล้วเป็นของฟรีอ่ะมีใครไม่เอานะครับผมแค่เราสะสมพลังงานสีม่วงนะครับแนะนำนะครับถ้าเราเริ่มมีพวก ของอุปกรณ์สีฟ้าสีม่วงอะไรเริ่มครบแล้วเนี่ย เราตุนพลังงานกระป๋องสีม่วงไว้ก่อนก็ได้นะครับเหมือนอย่างผมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะวันๆหนึ่งเนี่ยก็เก็บดองไว้เรื่อยๆนะครับถึงเวลาพวกกิจกรรมพวกนี้มาเนี่ยเราจะได้ดีกว่าคนอื่นเขานะครับผมเนี่ยอย่างพัดเนี่ยเห็นไหม เลือกสุ่มเลือกเฉพาะ sr นะครับหลังเปิดจะเลือกได้หนึ่งอย่างนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ชุดขาวทะเลลึกอะไรพวกนี้นะครับก็แล้วแต่ใครจะเลือกนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นคอมบุก็ได้นะครับเห็นไหม สองพันสี่ร้อย พัดนะครับตั๋วดำเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสิบพัดเท่านั้นเองตอนนี้ผมซื้อได้แล้วนะครับอันเนี่ยกดซื้อโชว์เลยนะครับ ปุ๊บนี่ได้สองใบแล้วนะครับผมเห็นไหม แล้วก็มีเศษ super dark ด้วยนะครับสำหรับใครหาอยู่นะครับก็ซื้อได้สองครั้งนะเป็นหกเศษนะครับผมราชาใต้ดินโปรไฟล์นะครับเทศกาลการ์ดคืนค่านี่ใครตามหาอยู่นะครับการ์ดคืนค่าเขาก็มีให้ซื้อนะครับผมใช้แค่สามร้อยเพชรเท่านั้นเอ้ยสามร้อยพัดเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็พวกตั๋ว supply ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมว่าจะซื้ออยู่นะนี่แล้วก็ตั๋วเพิ่มฮีโร่ขั้นสูงนะครับอันนี้เนี่ยก็เอาไว้ใช้ลงพวกดันนะครับผมที่เอาเหรียญอัพตานั่นเองที่เอาเหรียญไว้อัพนะครับผมอัพคุณสมบัติที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับอัพทักษะนะครับผม นี่หินแผ่นแผ่นเสริม หีบสุ่มตาราง skill ตำรา skill นะครับผมนี่แล้วก็พวกโกพวกอะไรพวกนี้นี่ ของแจกฟรีทั้งนั้นเลยนะครับนี่แล้วก็ยังได้ตอบแทนภารกิจอีกนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมก็แจกเป็นพวกพัดพวกไฟเย็นพวกตั๋วสุ่มนะครับเราก็ทำตามมันนะอย่างวันนี้เนี่ยซื้อกำลังสองรอบโอเคกดรับครับผมอันนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับหรือว่าผ่านด่านสวนสนุกใดๆยี่สิบครั้งนะครับนี่วันนี้ login อะไรพวกนี้นะครับผมก็ทุกวันเนี่ย refresh ทุกตอนตีห้านะครับผมเนี่ยเราก็จะได้ไปฟรีๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยยังไม่พอนะครับก็จะมีในส่วนของตรงนี้อีกนะครับผมนี่กิจกรรมนะครับไปแชร์นะครับผ่านด่านตลาดเย็นนะครับบทที่หนึ่งถึงแปดง่ายนะครับแชร์ปุ๊บเราก็จะได้ไอ้นี่มานะครับผมเนี่ยใบนี้คะแนนภารกิจนะครับผมนี่แล้วแชร์ครบคะแนนมันนะครับเขาจะมีแจกนะแพ็คสุ่มการ์ดรูปร่างแจกพัดนะครับผมแจกตั๋วสุ่มอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะฮะเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับก็รีบๆกันหน่อยนะครับเนี่ยตั๋วม่วงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวจะจัดให้หมดเลยเหลือไว้สักครึ่งนึงนะครับเดี๋ยวรออยากเห็นว่ามันต่างกันเยอะไหมนะครับแล้วมีของอะไรบ้างนะครับเนี่ยแล้วแบบโอ้โหคุ้มอ่ะคือมันคือมันคุ้มจริงๆนะครับเนี่ยอย่างใครปั้นหน้ากากหวานอยู่เนี่ยคุ้มเลยนะครับลงได้วันละสองรอบอ่ะเหมือนแบบเพิ่มเข้ามาเลยนะครับเนี่ยได้เศษหน้ากากหวานเพิ่มเข้ามาแบบฟรีๆเลยนะไม่ไม่ต้องไปลงอะไรเลยไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาสุ่มนะครับผมก็ช่วยได้เยอะนะครับหรืออย่างพวกเศษ SSR อย่างเงี้ยสามเศษห้าเศษหกเศษเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่ากว่าเราจะสุ่มได้เนี่ยมันต้องใช้ดวงขั้นสูงนะครับขนาดผมราชาเกลือเนี่ยยังโอ้โหเห็นไหมครับรอบที่แล้วร้อยแปดสิบทีเป็นไงอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้เลยนะครับผมเอาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ